หลายคนมีความคิดเต็มหัว แต่ไม่มีใครได้เห็นผลลัพธ์ เพราะคุณไม่เคยเริ่มทำจริง ๆ คุณคิดเรื่องการเปลี่ยนชีวิตมาหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็จบลงด้วยคำว่า ไว้ก่อน หรือยังไม่พร้อม จนเวลาผ่านไปเป็นเดือน เป็นปี และคุณก็ยังอยู่ที่เดิม ความจริงก็คือ ความคิดไม่เคยทำให้ใครประสบความสำเร็จได้เลย สิ่งเดียวที่เปลี่ยนชีวิตได้คือการลงมือทำ แม้มันจะยังไม่สมบูรณ์ แม้มันจะเต็มไปด้วยความกลัว แม้มันจะไม่เป็นอย่างที่วางแผนไว้ทั้งหมด แต่การเริ่มก้าวแรกนั่นแหละ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดไป วันนี้ผมอยากให้คุณฟังจนจบ เพราะมันอาจเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณจะไม่เพียงแค่คิดอีกต่อไป แต่คุณจะลุกขึ้นไปทำจริง ๆ หลายครั้งเรามีความคิดดีๆเต็มไปหมด เรามีความฝันที่สวยงาม เรามีแผนการที่วางไว้อย่างละเอียด แต่สิ่งที่ทำให้เรายังไม่ไปถึงที่หมายเสียที ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งพอ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีโอกาส แต่เป็นเพราะว่าเราหยุดอยู่ที่ขั้นคิดเท่านั้น เราปล่อยให้ความคิดวนไปวนมาอยู่ในหัว แต่เราไม่ยอมเปลี่ยนมันให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆ และนั่นคือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่าตัวเองเหมือนย่ำอยู่กับที่ ทั้งที่ความจริงแล้ว มีศักยภาพมากมายที่จะไปได้ไกลกว่านี้ ลองคิดดูสิครับ ความคิดที่ไม่ได้ลงมือทำมันก็เป็นแค่ฝันกลางวันเท่านั้น ต่อให้คุณคิดไอเดียธุรกิจพันล้าน ต่อให้คุณคิดวิธีแก้ปัญหาชีวิตได้เป็นสิบวิธี ต่อให้คุณนั่งวางแผนจนสมุดเต็มเล่ม ถ้าสุดท้ายคุณไม่ยอมเริ่มลงมือทำมันก็ไม่ต่างอะไรกับกระดาษเปล่าที่ว่างเปล่าอยู่ดี ผมอยากชวนให้คุณลองนึกย้อนกลับไปสักนิด คุณเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆกับอะไรสักอย่างไหม อาจเป็นไอเดียการเริ่มธุรกิจเล็กๆ การเขียนหนังสือ การเริ่มออกกำลังกาย หรือแม้แต่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตอนนั้นคุณเต็มไปด้วยพลัง เต็มไปด้วยไฟ แต่สุดท้ายคุณปล่อยมันหายไปเฉยๆ คุณบอกกับตัวเองว่า ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่ม แล้วพอเวลาผ่านไป คุณก็ลืมมันไปอย่างสิ้นเชิง นี่แหละครับ คือกับดักที่อันตรายที่สุดของคำว่า คิด การคิดมันปลอดภัย การคิดมันไม่เสี่ยง การคิดมันไม่ทำให้เราล้มเหลว แต่ในขณะเดียวกัน การคิดก็ไม่พาเราไปข้างหน้าเช่นกัน เราจะไม่มีวันรู้ว่าไอเดียนั้น work จริงหรือไม่ ถ้าเราไม่กล้าที่จะลองทำ เราจะไม่มีวันรู้ว่าเราทำได้ดีแค่ไหน ถ้าเราไม่ยอมเริ่มต้นลงมือทำ และนี่คือจุดสำคัญที่สุด ความคิดไม่เคยเปลี่ยนชีวิตใครได้ การลงมือทำต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตคน หลายครั้งที่เราคิดว่าเหตุผลที่เรายังไม่เริ่มทำอะไรบางอย่าง เป็นเพราะเรายังไม่พร้อม แต่ความจริงแล้ว ความพร้อมเป็นเพียงข้ออ้างที่สมองเราสร้างขึ้นมา เพื่อเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความกลัว ความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวว่าจะไม่ดีพอ ความกลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะหรือวิจารณ์ แต่ถ้าคุณมองย้อนกลับไปยังทุกคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะเห็นความจริงข้อหนึ่งที่เหมือนกันหมด นั่นคือ พวกเขาไม่เคยเริ่มต้นจากความพร้อม พวกเขาเริ่มต้นจากความไม่รู้ แต่เลือกที่จะเดินหน้าต่อไป การคิดมันทำให้เรารู้สึกดี เรารู้สึกเหมือนเรากำลังทำอะไรบางอย่าง เพียงเพราะเราได้วางแผน ได้จินตนาการ ได้ฝัน แต่ในความเป็นจริง การคิดเป็นเพียงภาพลวงตา มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ก็ทำให้เราอยู่ที่เดิม ความคิดที่ไม่ได้ลงมือทำ มันเหมือนการวาดภาพสวยๆ บนกระดาษ โดยไม่มีวันกลายเป็นของจริงให้สัมผัสได้ ลองถามตัวเองดูว่าในช่วงปีที่ผ่านมา มีความคิดหรือความฝันอะไรบ้างที่คุณเคยตั้งใจไว้ แต่ไม่ได้เริ่มทำจริง ๆ บางทีคุณอาจเคยคิดอยากเขียนหนังสือ อยากลดน้ำหนัก อยากเปิดร้านเล็กๆ อยากทำช่อง YouTube อยากเรียนทักษะใหม่ แต่วันนี้ความคิดเหล่านั้นอยู่ที่ไหน มันยังอยู่กับคุณ หรือมันถูกทิ้งไว้ในมุมหนึ่งของสมุดบันทึก ความจริงคือ มันไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอคุณอยู่ รอวันที่คุณจะหยุดคิดแล้วเริ่มทำ ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณลงมือทำจะสร้างพลังมหาศาลให้คุณมากกว่าการคิดซ้ำๆเป็นพันครั้ง คุณอาจบอกว่าคุณอยากเริ่มวิ่งเพื่อสุขภาพ แต่คุณนั่งคิดแผนซ้อม คิดว่าควรเริ่มวันไหน คิดว่าควรซื้อรองเท้าแบบไหนดี คิดจนเหนื่อย สุดท้ายคุณก็ยังไม่ได้วิ่งแม้แต่ก้าวเดียว แต่ถ้าวันนี้คุณแค่ลุกขึ้นมาใส่รองเท้าคู่ที่มีแล้วออกไปเดินเร็วๆเพียง สิบห้า นาที คุณก็ได้เริ่มแล้ว และเมื่อคุณเริ่มวันต่อไปมันง่ายขึ้น และจากการเดิน สิบห้า นาที จะกลายเป็น ยี่สิบ นาที จาก ยี่สิบ นาทีจะกลายเป็น สามสิบ นาที และในที่สุด คุณก็กลายเป็นคนที่วิ่งได้จริง ไม่ใช่คนที่แค่คิดอยากวิ่ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การล้มเหลวจากการลงมือทำ แต่คือการไม่เคยได้ลองทำเลยต่างหาก เพราะนั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีวันรู้ว่า คุณมีศักยภาพมากแค่ไหน ไม่มีวันรู้ว่าคุณอาจทำได้ดีกว่าที่คิด ไม่มีวันรู้ว่าคุณอาจประสบความสำเร็จเร็วกว่าที่จินตนาการไว้ ความเสียใจจากการล้มเหลวมันจะจางไป แต่ความเสียใจจากการไม่ได้ลองจะติดอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ถ้าคุณลองสังเกตตัวเองคุณจะพบว่าเหตุผลหลักที่ทำให้คุณยังไม่ลงมือทำคือคุณกำลังรอความมั่นใจ
แต่ความมั่นใจไม่ได้เกิดก่อนการกระทำ ความมั่นใจเกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้ทำและเรียนรู้จากมัน ลองคิดถึงเด็กเล็กที่หัดเดิน เขาไม่เคยรอให้มั่นใจก่อน เขาล้มแล้วก็ลุก ล้มแล้วก็ลุก จนวันหนึ่งเขาก็เดินได้อย่างมั่นคง แต่ผู้ใหญ่จำนวนมากกลับติดอยู่ที่การคิด เพราะอยากมั่นใจตั้งแต่ยังไม่เริ่ม และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราไม่ไปไหนเสียที คุณอาจคิดว่าการลงมือทำต้องยิ่งใหญ่ ต้องเริ่มด้วยแผนที่สมบูรณ์ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่จำเป็นเลย ความลับของคนที่ทำได้สำเร็จคือ พวกเขาเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่พอก้าวเหล่านั้นสะสม มันกลับสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คิดไว้ การลงมือทำไม่ใช่การวิ่งมาราธอนตั้งแต่วันแรก แต่คือการขยับเท้าทีละก้าวโดยไม่หยุด คุณต้องเลิกหลอกตัวเองว่าคุณยังไม่พร้อม เลิกบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำ เลิกบอกว่าต้องรอจังหวะที่ใช่ เพราะความจริงคือจังหวะที่ใช่ที่สุดคือตอนนี้ ทุกวันที่คุณผัดวันประกันพรุ่งออกไป มันคือการผลักความฝันของคุณออกไปอีกหนึ่งก้าว และถ้าวันนี้คุณยังไม่ทำ วันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมาแล้วพบว่าเวลาหายไปหมดแล้ว โดยที่คุณยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย ชีวิตมันสั้นเกินไปจะใช้ไปกับการคิดอย่างเดียว ความคิดของคุณอาจสวยงาม อาจยิ่งใหญ่ อาจเปลี่ยนโลกได้ แต่ทั้งหมดนั้นจะไม่มีค่าเลยถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาลงมือทำ
และเมื่อคุณเริ่มมองลึกลงไป คุณจะเห็นว่าการลงมือทำจริง ๆ ไม่ได้ยากอย่างที่สมองของเราพยายามทำให้มันดูยาก ความคิดมักจะขยายภาพความยากเกินจริง มันบอกเราว่า ถ้าเริ่มทำแล้วคุณจะเหนื่อย คุณจะผิดพลาด คุณจะเสียหน้า แต่เมื่อคุณได้ลองก้าวลงไปจริง ๆ คุณจะพบว่ามันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น มันคือการขยับตัวเล็ก ๆ ที่คุณทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพียงแค่คุณเลิกให้ค่ากับเสียงในหัวที่บอกว่ารออีกหน่อย คนจำนวนมากติดอยู่ในกับดักของการเตรียมตัว เตรียมมากเกินไปจนไม่เคยได้ออกสู่สนามจริง พวกเขาศึกษาข้อมูล อ่านหนังสือ ฟังคำแนะนำ วางแผนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทั้งหมดนั้นจะไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ถูกเปลี่ยนให้เป็นการลงมือทำ การอ่านหนังสือร้อยเล่มเกี่ยวกับว่ายน้ำก็ไม่ทำให้คุณว่ายน้ำเป็น การศึกษาหลักการวิ่งเป็นปีๆก็ไม่ทำให้คุณวิ่งได้ ถ้าคุณไม่เคยก้าวเท้าลงถนนจริง ๆ การคิดคือการเตรียมตัว แต่การลงมือทำคือการเรียนรู้ที่แท้จริง การเรียนรู้ที่แท้จริง มันจะสอนคุณมากกว่าหนังสือหรือแผนใด ๆ การเริ่มลงมือทำอาจจะทำให้คุณล้มเหลว และใช่ คุณอาจจะล้ม แต่การล้มนั่นแหละคือต้นทุนที่แท้จริงของการเติบโต ไม่มีใครก้าวสู่ความสำเร็จโดยไม่เคยล้ม ไม่มีใครสร้างสิ่งยิ่งใหญ่โดยไม่เคยผิดพลาด สิ่งที่แตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเลิกไม่ใช่การไม่เคยล้ม แต่คือการลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งที่ล้มและเดินต่อไปข้างหน้า ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ไม่ใช่ความล้มเหลว
แต่คือสายตาของคนรอบข้าง เรากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราไม่ดีพอ กลัวว่าจะถูกวิจารณ์ กลัวว่าจะถูกหัวเราะ แต่ลองคิดดูให้ดี คนที่หัวเราะเยาะคุณวันนี้ ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเลย การปล่อยให้ความคิดของคนอื่นมาฉุดรั้งเราไว้ นั่นคือการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ความจริงคือไม่มีใครสนใจคุณมากเท่าที่คุณคิด ทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับชีวิตของตัวเอง และแม้พวกเขาจะพูดอะไรออกมา มันก็แค่เสียงชั่วคราว แต่สิ่งที่คุณทำจริง ๆ จะอยู่กับคุณไปตลอด และเมื่อคุณเริ่มลงมือทำสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้พบคือพลังงานที่คุณไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีอยู่ก่อนหน้านั้น พลังงานนั้นมันจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อคุณเริ่มก้าวแรก เพราะการทำจริงทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็นไปได้ รู้สึกถึงความก้าวหน้า แม้มันจะเล็กน้อยแต่มันจับต้องได้ และนั่นต่างหากคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงกำลังใจให้คุณก้าวต่อไป อย่าคิดว่าคุณต้องทำให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก เพราะไม่มีใครทำได้ ความสมบูรณ์แบบมันคือกับดักที่ทำให้คุณไม่กล้าเริ่ม สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือความต่อเนื่อง ถ้าคุณทำได้เล็กน้อยทุกวันมันจะสะสมกลายเป็นสิ่งใหญ่ในที่สุด ทุกคนที่คุณชื่นชม ทุกคนที่คุณมองว่าประสบความสำเร็จ ล้วนเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ไม่สมบูรณ์แบบทั้งนั้น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณต้องเข้าใจว่าเวลาไม่เคยรอใคร ทุกนาทีที่ผ่านไปคือการตัดโอกาสของคุณเองออกไปทีละเล็กทีละน้อย และความจริงที่โหดร้ายที่สุดก็คือ โลกนี้ไม่สนใจว่าคุณมีความคิดดีแค่ไหน โลกนี้สนใจแค่ว่าคุณทำอะไรออกมาได้จริงแค่ไหน คุณอาจจะเป็นคนที่มีไอเดียดีที่สุดในห้อง แต่ถ้าคุณไม่เคยลงมือทำไอเดียนั้นก็ไม่มีค่าแม้แต่น้อย ในขณะที่คนที่มีไอเดียธรรมดา แต่กล้าลงมือทำเขาจะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ และในที่สุดเขาจะประสบความสำเร็จ คุณต้องถามตัวเองให้ชัดว่า คุณอยากเป็นคนที่นั่งคิดอยู่ตลอดเวลา หรือคุณอยากเป็นคนที่ลงมือทำแม้จะผิดพลาดบ้าง แต่ได้ก้าวไปข้างหน้า คุณอยากอยู่ในจุดที่มองดูคนอื่นเดินไปข้างหน้าแล้วนั่งฝันว่า ถ้าฉันทำก็คงไปได้เหมือนกัน หรือคุณอยากเป็นคนที่ถูกคนอื่นมองแล้วบอกว่า เขาทำได้เพราะเขากล้าลงมือทำจริง ๆ ทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตมันไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่คุณต้องกล้าเริ่มต้น แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ก้าวแรกคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และก้าวนั้นต้องเกิดขึ้นตอนนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่เมื่อคุณพร้อม แต่คือตอนนี้
เพราะสิ่งที่ฆ่าความฝันของคนเรามากที่สุด ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการผัดวันประกันพรุ่ง เราบอกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม เดี๋ยวว่างก่อนค่อยทำ ขอให้พร้อมอีกหน่อย คำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนเป็นเหตุผล แต่จริง ๆ แล้วมันคือการหลอกตัวเองอย่างแนบเนียน พรุ่งนี้ไม่เคยมาถึง จริง ๆ เพราะเมื่อถึงพรุ่งนี้ คุณก็จะหาข้ออ้างใหม่ ๆ ต่อไป และในที่สุด เวลาหลายเดือน หลายปี ก็หายวับไปโดยที่คุณไม่ได้เริ่มอะไรเลย ลองนึกภาพอนาคตอีก สิบ ปีข้างหน้า ถ้าคุณยังเป็นคนที่คิดแต่ไม่ลงมือทำ คุณจะพบว่าคุณยังอยู่ที่เดิม ยังคงมีความคิดที่สวยงามในหัวเต็มไปหมด แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริง คุณอาจนั่งนึกถึงความฝันที่เคยมีด้วยความเสียดาย ว่าถ้าเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น วันนี้คุณอาจอยู่ไกลกว่านี้มาก นั่นคือความเจ็บปวดที่หนักกว่าการล้มเหลวหลายเท่า เพราะมันคือการเสียเวลาอันมีค่าไปโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้เสมอคือ เวลาจะไม่หยุดรอใคร ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา นาฬิกากำลังนับถอยหลังชีวิตของคุณอยู่เสมอ และคุณไม่สามารถกดปุ่มย้อนกลับได้ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เวลาหมดไปกับการคิดโดยไม่ทำ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ คุณต้องเริ่มทำตอนนี้ การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องใหญ่โต คุณไม่จำเป็นต้องพร้อมทั้งหมด คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำตอบก่อนจะเริ่ม คุณเพียงแค่ต้องกล้าที่จะก้าวออกไป เพราะเมื่อคุณก้าวออกไป คุณจะได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่มีทางได้เรียนรู้จากการคิดหรือการอ่าน คุณจะได้เรียนรู้จากการลงสนามจริง และบทเรียนเหล่านี้ต่างหากที่มีค่ามากที่สุด คุณอาจจะบอกกับตัวเองว่า คุณกลัวความผิดพลาด แต่ลองถามตัวเองกลับดูว่า ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย คุณจะได้อะไร คำตอบคือ คุณไม่ได้อะไรเลยนอกจากการย่ำอยู่กับที่ ในขณะที่ถ้าคุณกล้าลงมือทำแม้จะผิดพลาด คุณก็ยังได้ประสบการณ์ ได้บทเรียน และที่สำคัญที่สุดคือ คุณได้ขยับเข้าใกล้ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดยอด แต่คือบันไดที่พาคุณขึ้นไปข้างบน ทุกสิ่งที่คุณเห็นรอบตัว ล้วนเกิดจากการลงมือทำจริงทั้งนั้น รถที่คุณขับ โทรศัพท์ที่คุณใช้ หนังสือที่คุณอ่าน เพลงที่คุณฟัง ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดก็จริง แต่สิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงคือการลงมือทำ ถ้าเจ้าของความคิดเหล่านั้นหยุดอยู่แค่การคิด คุณคงไม่มีโอกาสได้ใช้ หรือได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องถามตัวเองว่า ความคิดที่อยู่ในหัวคุณตอนนี้ มันจะอยู่แค่ในหัวต่อไป หรือคุณจะทำให้มันเป็นกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเลิก ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครคิดเก่งกว่า แต่อยู่ที่ว่าใครทำมากกว่า ใครลงมือแม้ยังไม่พร้อม ใครเริ่มก้าวแรกแม้จะยังไม่เห็นเส้นชัยชัดเจน และเมื่อคุณเริ่มทำ คุณจะค้นพบว่าความมั่นใจ ความกล้า ความสามารถ มันค่อยๆ เติบโตขึ้นจากการลงมือจริง ไม่มีใครมั่นใจตั้งแต่ก้าวแรก แต่ทุกคนสร้างความมั่นใจขึ้นมาจากการก้าวเดินไปข้างหน้า ถ้าคุณรอให้มั่นใจก่อน คุณจะไม่ได้เริ่มเลย แต่ถ้าคุณเริ่ม คุณจะสร้างความมั่นใจขึ้นมาเอง จงเลือกทำแม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ เพราะก้าวเล็กๆ นั้นจะต่อยอดไปสู่ก้าวใหญ่ และก้าวใหญ่จะต่อยอดไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ความลับของการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่การทำครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่คือการทำเล็กๆ อย่างต่อเนื่องทุกวัน แล้วคุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่มันสร้างขึ้น
ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่บนโลกนี้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่ไม่มีใครมองเห็น มันอาจเริ่มจากโต๊ะไม้เก่าๆ ในห้องนอนเล็กๆ มันอาจเริ่มจากสมุดบันทึกหนึ่งเล่มที่ขีดเขียนมั่วๆ มันอาจเริ่มจากการนั่งคิดในร้านกาแฟเงียบๆ แต่สิ่งที่ทำให้มันเติบโตจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เพราะความคิดที่แปลกใหม่เสมอไป แต่เพราะเจ้าของความคิดนั้นลงมือทำและไม่หยุดทำ คุณลองมองย้อนกลับไปยังชีวิตตัวเอง ทุกอย่างที่คุณทำสำเร็จจนถึงตอนนี้ล้วนเกิดขึ้นเพราะคุณเคยก้าวลงไปทำจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคุณแค่คิดอยากทำ คุณสอบผ่านเพราะคุณอ่านหนังสือจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคุณคิดว่าจะอ่าน คุณได้งานเพราะคุณไปสมัครจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคุณคิดว่าจะสมัคร คุณสร้างความสัมพันธ์เพราะคุณกล้าคุยจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคุณคิดว่าจะคุย ทุกสิ่งทุกอย่างมันพิสูจน์อยู่แล้วว่า การทำต่างหากคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่การคิด หลายคนบอกว่าพวกเขามีความฝัน แต่ความฝันที่ไม่ถูกลงมือทำก็เป็นเพียงภาพสวยๆ ที่ไม่มีวันกลายเป็นจริง ความฝันไม่ใช่สิ่งวิเศษที่เดินมาหาเราเอง แต่ความฝันเป็นสิ่งที่ต้องถูกวิ่งไล่ตาม ต้องถูกสร้างขึ้นทีละก้าว คุณไม่สามารถนั่งอยู่ที่เดิมแล้วคาดหวังให้ชีวิตเปลี่ยน คุณต้องเป็นคนที่เริ่มลงมือเปลี่ยนมันด้วยตัวเอง การคิดมากเกินไปยังทำให้เราหลงอยู่ในวังวนของความกลัว สมองเราจะสร้างภาพที่เลวร้ายกว่าความจริงเสมอ มันจะบอกเราว่า ถ้าเริ่มทำคุณจะพลาด คุณจะเสียหน้า คุณจะล้มเหลว แต่ในความเป็นจริง ความผิดพลาดไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดเลย ความผิดพลาดคือครูที่สอนเราโดยตรง มันเจ็บบ้าง แต่มันทำให้เราเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมสำหรับก้าวต่อไป แต่ถ้าเราไม่กล้าแม้แต่จะลอง เราก็จะไม่มีวันได้เรียนรู้ ไม่มีวันเติบโต ความต่างที่ชัดเจนระหว่างคนที่มีชีวิตที่เขาฝันไว้ กับคนที่ยังติดอยู่ที่เดิม ไม่ได้อยู่ที่ใครเก่งกว่า แต่คือใครลงมือมากกว่า คุณอาจจะไม่เก่งเท่าคนอื่นในตอนเริ่มต้น แต่ถ้าคุณกล้าลงมือทำทุกวัน คุณจะค่อยๆ เก่งขึ้น และวันหนึ่งคุณจะทิ้งคนที่เคยเก่งกว่าคุณไปไกล เพราะพวกเขายังคิดอยู่ที่เดิม ในขณะที่คุณเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ สิ่งที่น่าคิดคือ เราไม่เคยเสียใจที่ได้ลองทำ แต่เรามักเสียใจที่ไม่ได้ทำ คุณอาจลองนึกถึงเรื่องบางเรื่องที่คุณปล่อยให้ผ่านไปเพราะไม่กล้าลงมือทำ วันนี้คุณยังคงนึกถึงมันด้วยความเสียดาย นั่นเป็นบทเรียนที่ชัดเจนว่า ความเสียใจจากการไม่ทำมันหนักกว่าความเสียใจจากการทำพลาดเสมอ ถ้าคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง ๆ คุณต้องกล้าทำในสิ่งที่คุณคิดทันที แม้จะเป็นก้าวเล็ก ๆ ก็ตาม การเริ่มวันนี้ดีกว่าการรอจนกว่าจะพร้อม เพราะความพร้อมไม่เคยมีอยู่จริง ทุกคนที่คุณเห็นว่าสำเร็จ ล้วนเริ่มจากความไม่พร้อมทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ พวกเขาได้รอ พวกเขาลงมือก่อน แล้วค่อยเรียนรู้ระหว่างทาง และเมื่อคุณเริ่มทำ คุณจะพบว่าเส้นทางที่คุณเคยคิดว่ายากจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่สมองคุณสร้างภาพไว้ คุณจะเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นเมื่อคุณยังนั่งอยู่เฉยๆ คุณจะเริ่มเจอคนที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณ คุณจะเริ่มได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นจากการอยู่บนเส้นทางจริง สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางเกิดขึ้นถ้าคุณหยุดอยู่กับการคิด ทุกการเดินทางไกลแสนไกล เริ่มต้นจากเพียงหนึ่งก้าวเสมอ ก้าวนั้นอาจเล็กจนคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความหมาย แต่ถ้าคุณเดินต่อไปทุกวัน วันหนึ่งคุณจะหันกลับมาและพบว่าคุณเดินมาไกลกว่าที่คุณเคยคิดไว้แล้ว ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความคิดของคุณจบลงแค่ในหัว เพราะคุณไม่รู้หรอกว่า ในความคิดเล็กๆของคุณอาจมีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ หรือแม้แต่เปลี่ยนโลกก็ได้ แต่คุณจะไม่มีวันได้รู้เลย ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นทำ
เมื่อคุณเริ่มลงมือทำจริง ๆ คุณจะเห็นว่าหลายอย่างที่เคยคิดว่ามันใหญ่โตเกินกว่าที่คุณจะรับมือได้ จริงๆ แล้วมันก็เป็นเพียงก้อนปัญหาธรรมดาที่สามารถแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆ ได้ และเมื่อคุณค่อยๆ จัดการทีละชิ้น คุณจะพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวเลย ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระโดดข้ามภูเขาในวันเดียว แต่มันเกิดจากการก้าวขึ้นทีละก้าวเล็กๆ จนในที่สุดคุณก็ไปถึงยอดเขา การลงมือทำยังสร้างพลังที่เรียกว่า แรงเฉื่อยของความก้าวหน้า ยิ่งคุณทำมากขึ้น คุณจะยิ่งอยากทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะคุณเริ่มเห็นผลลัพธ์ คุณเริ่มสัมผัสถึงความภูมิใจเล็กๆ ที่ผลักดันให้คุณก้าวต่อไป มันเหมือนลูกหิมะที่กลิ้งจากยอดเขา ตอนแรกมันเล็กจนแทบมองไม่เห็น แต่เมื่อมันกลิ้งต่อไปเรื่อยๆ มันก็ใหญ่ขึ้น หนักขึ้น และไม่มีอะไรมาหยุดได้ การเริ่มลงมือทำก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณไม่เริ่ม ลูกหิมะก็จะไม่กลิ้ง และคุณจะไม่มีวันได้เห็นมันเติบโตเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความจริงที่โหดร้ายคือ เวลายังคงเดินไปข้างหน้าเสมอ ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ วันหนึ่งคุณจะหันกลับมาแล้วพบว่าเวลาผ่านไปนานเกินกว่าที่คุณคิด แต่คุณยังอยู่ที่เดิม สิ่งเดียวที่ทำให้คุณเปลี่ยนเส้นทางได้ คือการตัดสินใจเริ่มในตอนนี้ ความคิดโดยลำพังมันไม่ต่างอะไรจากเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ได้ถูกปลูก เมล็ดพันธุ์นั้นอาจจะเต็มไปด้วยศักยภาพ มันอาจเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา ให้ผล ให้คุณค่าแก่ผู้คนรอบข้าง แต่ถ้ามันยังอยู่ในถุง มันก็ไม่มีวันเติบโต ความคิดของคุณก็เช่นกัน หากคุณไม่ลงมือทำ มันก็จะเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ที่ถูกทิ้งไว้เฉยๆ ไม่มีวันสร้างประโยชน์ให้ใครได้ คุณอาจกลัวว่าถ้าลงมือแล้วจะล้มเหลว แต่ความจริงคือ ความล้มเหลวนั่นเอง คือปุ๋ยที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ลองสังเกตดูเถอะ คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด มักเป็นคนที่เคยล้มเหลวมากที่สุด พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับปรุง และเดินหน้าต่อไป ในขณะที่คนที่ไม่เคยล้มเหลวเลย ส่วนใหญ่มักเป็นคนที่ไม่เคยกล้าลองทำอะไรจริง ๆ เลย คุณต้องกล้าลงมือทำแม้จะยังไม่พร้อม เพราะความพร้อมไม่ได้มาจากการคิด แต่มาจากการทำ ไม่มีใครพร้อมตั้งแต่วันแรกที่เริ่ม ทุกคนต่างก็เริ่มจากศูนย์ แต่สิ่งที่ทำให้คนบางคนไปได้ไกล คือพวกเขากล้าที่จะเริ่ม กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความไม่รู้ แล้วเรียนรู้ระหว่างทาง เมื่อคุณก้าวแรกออกไป โลกก็จะตอบสนองคุณ โลกไม่ได้ใจร้ายอย่างที่คุณคิด มันพร้อมจะเปิดประตูโอกาสใหม่ ๆ ให้กับคนที่มีความกล้าพอที่จะเคาะประตู คุณจะได้เจอผู้คนที่ช่วยผลักดันคุณ เจอเส้นทางที่คุณไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าคุณยังนั่งอยู่กับที่ ทุกก้าวที่คุณเดินต่อไป คือการประกาศกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะสร้างชีวิตของฉันเอง และเมื่อคุณทำซ้ำทุกวัน คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่รวมตัวกันจนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความสำเร็จไม่เคยมาแบบฉับพลัน แต่มันค่อยๆก่อตัวจากการกระทำเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นอย่ามองข้ามพลังของการลงมือทำเล็กๆ วันนี้ เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ครับ
สิ่งที่หลายคนมักเข้าใจผิดคือ คิดว่าต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน จึงจะเริ่มลงมือ แต่ความจริงแล้วความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีวันมาถึง ถ้าคุณรอจนกว่าคุณจะพร้อมที่สุด รอจนกว่าทุกเงื่อนไขจะเอื้ออำนวย คุณจะพบว่าคุณไม่ได้เริ่มต้นเสียที และเวลาที่สูญเสียไปก็ไม่อาจย้อนกลับคืนมาได้ ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จคือ พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยความพร้อม แต่พวกเขาเริ่มต้นด้วยความกล้า แล้วค่อยสร้างความพร้อมขึ้นมาระหว่างทาง การทำสิ่งใดก็ตาม มันไม่จำเป็นต้องใหญ่โตในทันที การลงมือเพียงเล็กน้อยในวันนี้ ดีกว่าการคิดยิ่งใหญ่ แต่ไม่เคยเริ่ม คุณอาจจะเริ่มด้วยการเขียนแผนสั้นๆ ลงในกระดาษ อาจจะเริ่มด้วยการติดต่อคนคนหนึ่ง อาจจะเริ่มด้วยการสร้างงานชิ้นเล็กๆ เพื่อลองทำให้สำเร็จสักอย่าง เมื่อคุณทำสำเร็จสิ่งเล็กๆ คุณจะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น และความมั่นใจนั้นจะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่จะผลักคุณไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า
หลายครั้งที่คนเราติดอยู่ในวังวนของการคิด เพราะเรากลัวว่าเมื่อเราลงมือทำแล้ว จะต้องเจอกับความผิดพลาด แต่ความผิดพลาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง มันไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงครูที่เข้ามาสอนบทเรียนให้กับเรา ไม่มีใครที่ก้าวสู่ความสำเร็จโดยไม่เคยสะดุดล้ม ไม่มีใครที่เดินบนถนนสายนี้แล้ว ไม่เคยเจ็บปวด แต่คนที่ไปถึงปลายทางได้ คือคนที่ยอมล้มแล้ว ลุกขึ้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณจะได้บทเรียนที่มีค่าเกินกว่าหนังสือเล่มไหนจะมอบให้คุณได้ มันสอนให้คุณเข้าใจว่า คุณพลาดตรงไหน คุณต้องปรับปรุงอะไร และมันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณมองความล้มเหลวเป็นเพียงศัตรู คุณจะหนีมัน แต่ถ้าคุณมองว่ามันเป็นครู คุณจะเรียนรู้จากมัน และในที่สุด คุณจะเป็นคนที่ไม่มีอะไรทำให้หยุดได้ การลงมือทำยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันเป็นเหมือนการบอกตัวเองว่า ฉันทำได้ และเสียงเล็กๆ นี้จะดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นพลังอันมหาศาล ที่จะทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง บางครั้งที่สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การคิดหาทางออกที่สมบูรณ์ แต่เป็นการก้าวไปข้างหน้า แม้คุณจะยังไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร เหมือนคนเดินในความมืด คุณอาจจะมองไม่เห็นไกลนัก แต่ทุกก้าวที่คุณเดินไป แสงสว่างจากตะเกียงเล็กๆ ในมือคุณ ก็จะเผยให้เห็นเส้นทางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณไม่จำเป็นต้องเห็นทางเส้นทาง คุณเพียงแค่ต้องก้าวไปเรื่อยๆ และสุดท้ายคุณก็จะถึงที่ที่คุณอยากไป ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากการคิด แต่มันเปลี่ยนจากการทำ ความฝันจะไม่มีวันเป็นจริงหากคุณไม่ยอมทำให้มันเกิดขึ้น สิ่งที่อยู่ในหัวของคุณอาจจะสวยงามและยิ่งใหญ่ แต่ถ้ามันไม่ถูกดึงออกมาเป็นการกระทำ มันก็เป็นเพียงภาพลวงตาที่ไม่เคยสัมผัสได้จริง ความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ยังย่ำอยู่กับที่ ไม่ใช่เพราะใครคิดเก่งกว่า แต่เป็นเพราะใครทำมากกว่า และเมื่อคุณเริ่มลงมือทำ คุณจะรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา เพราะแท้จริงแล้วหัวใจของมนุษย์ไม่ได้เกิดมาแค่คิดฝัน แต่เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ และทำให้ฝันนั้นเป็นจริง ทุกการกระทำของคุณคือการประกาศกับโลกว่า คุณเลือกที่จะใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่ฝันถึงชีวิตที่อยากมี
คุณฟังนะ การคิดเพียงอย่างเดียว ไม่เคยเปลี่ยนชีวิตใครได้เลย คุณจะมีไอเดียดีแค่ไหนก็ไม่มีค่า ถ้าคุณไม่กล้าก้าวลงมือทำ ความฝันของคุณจะยังอยู่แค่ในหัว คุณจะยังเป็นคนเดิม คนที่แค่ฝันแต่ไม่เคยได้อะไรจริงๆ ความล้มเหลว มันไม่ใช่ศัตรู มันคือครูที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณไม่เคยล้ม คุณก็ไม่เคยโต นี่คือข้อคิดที่คุณต้องเข้าใจให้ลึกที่สุด หนึ่ง. เริ่มจากก้าวเล็กๆ อย่ามองว่ามันเล็กเกินไป ก้าวเล็กวันนี้สะสมทุกวันจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สอง. เลิกรอความพร้อม ความพร้อมไม่มีวันมาถึง เริ่มลงมือทำแม้ไม่พร้อม ดีกว่านั่งรอจนชีวิตผ่านไปเฉยๆ สาม. เรียนรู้จากความผิดพลาด ทุกความผิดพลาดคือพลัง ทุกบทเรียนคือเชื้อไพลให้คุณลุกขึ้นใหม่ สี่. แปลงความคิดเป็นการกระทำ การคิดเพียงอย่างเดียวเป็นการหลอกตัวเอง ต้องทำให้มันเกิดขึ้นจริง ห้า. ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทำเล็กๆทุกวัน ไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องไม่หยุด หก. อย่าให้เสียงคนอื่นหยุดคุณ โลกไม่สนใจคุณมากเท่าที่คุณคิด ฟังตัวเองแล้วก้าวไป ถ้าคุณยังนั่งอยู่เฉยๆ คุณกำลังเสียเวลาชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ ทุกวันนี้คือโอกาสที่คุณจะเลือก ลงมือทำหรือปล่อยให้ความฝันกลายเป็นฝันลมๆ จงตัดสินใจ ตอนนี้ หยุดคิดเพียงอย่างเดียว ลุกขึ้น ก้าวเล็กๆวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่คุณฝันไว้ทั้งหมด เริ่มเลยทำวันนี้ แล้วคุณจะเห็นตัวเองแตกต่างจากคนอื่นไปตลอดกาล อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไป โดยที่คุณยังไม่เริ่มคิดจะทำอะไร ลุกขึ้น ลงมือทำวันนี้ ก้าวเล็กๆ ของคุณวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่คุณฝันไว้ทั้งชีวิต เริ่มตอนนี้ทำวันนี้ แล้วคุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป